สวัสดีครับคลิปนี้มาพูดถึงคุณจอมนะครับคุณกำพลจิตตนังนะครับ ผู้ที่ไปสมัครนะครับเป็นผู้สมัครสส ของพรรคประชาชนนะครับคนที่ต่อสู้คนที่ไปยืนอยู่สี่แยกและก็ยืนชูป้ายพรรคประชาชนนะครับตั้งแต่เป็นพรรคก้าวไกลนะครับต่อสู้แสดงถึงอุดมการณ์แล้วก็ไลฟ์สดตลอดจนทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆต่อเนื่องอยู่ฝั่งประชาธิปไตยชัดเจนอยู่ฝั่งคนที่ต้องการคนรุ่นใหม่ชัดเจนอยู่ฝั่งที่อยากเห็นประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าไม่มีการทุจริตไม่มีการคอร์รัปชันก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่ดีมีความรู้มีความสามารถคนหนึ่งและผมก็ติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับแล้วก็มีการโทรพูดคุยกันบางครั้งบางคราวนะครับแต่ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มในก๊วนเดียวกันที่ว่ารักประชาธิปไตยรักความถูกต้องเกลียดเผด็จการเกลียดไอ้พวกคอร์รัปชันเกลียดไอ้พวกจังไรบ้านจังไรเมืองทั้งหลายนะครับแต่ผลออกมาครับจากการที่คุณจอมนะครับไปสมัครเป็นผู้สมัครสสของพรรคประชาชนปรากฏว่าแกไม่ผ่านเกณฑ์ครับ คราวนี้ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเราเข้าใจได้การไม่ผ่านเกณฑ์มีหลายเหตุผลเพราะว่าพรรคประชาชนเขามีการคัดสรรบุคลากรอย่างเต็มที่และเต็มร้อยนะครับสืบประวัติแล้วก็ดู คำพูดคำจาเรียกว่าต้องมีครบอ่ะแต่คราวนี้คุณจอมไม่รู้ไปขาดประเด็นไหนซึ่งคุณจอมเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาขาดเรื่องเงินที่เขาไม่เพียงพอต่อการที่ว่าในช่วงระยะเวลาสั้นๆช่วงนี้เงินเขาไม่พร้อมเขาจะไปพร้อมช่วงหลังๆนะครับก็ทำให้เขาตกไปไม่สามารถเป็นผู้สมัครหรือว่าเป็นผู้ที่เป็นแคนดิเดตผู้สมัครของสสพรรคประชาชนได้ อันนี้ผมเข้าใจครับตามเกณฑ์มาตรฐานของพรรคผมเข้าใจครับ เพราะว่าผมก็ยังเชื่อนะว่าพรรคไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวกเล่นเส้นเล่นสายนะครับมันจะต้องสมัครด้วยตัวเองสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นจุดขายจุดแข็งแล้วพรรคเชื่อว่าคุณจะชนะ เพราะฉะนั้นคุณจอมครับผมเข้าใจความรู้สึกนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์หนึ่งตัวผมเองเนี่ย ก็รักพรรคมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่จนมาเป็นก้าวไกลแล้วก็มาเป็นพรรคประชาชนผมก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะพูดให้สังคมเข้าใจพรรคประชาชนพยายามที่จะพูดข้อดีของพรรคประชาชนพยายามที่จะบอกเล่าไปถึงประชาชนว่าพรรคประชาชนดีอย่างไร นะครับพยายามบอกพยายามพูดพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประชาชนเนี่ย คือเอาง่ายๆผมมาเป็นโหวตโต้คนหนึ่งที่พยายามรวบรวมคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้กับพรรค เพราะว่าถ้าในเขตนะโอเคคือการเล่น TikTok เนี่ยในเขตมันก็ไม่ได้ดูกันเยอะหรอกแต่ในประเทศเนี่ยดูกันเยอะเพราะนั้นผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถสร้างคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้กับพรรคได้ แต่ผมก็มีเหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ยสสเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักเราด้วยซ้ำสสของพรรคประชาชน นะครับแต่ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าเขาจะรู้จักหรือผมหรือไม่รู้จักแต่เพียงแต่ว่าบางทีสสเขาอาจจะมีงานเยอะจนไม่มีเวลามาดู TikTok และไม่รู้ว่าใครเป็นแฟนคลับมากด้วยว่าแฟนคลับของพรรคประชาชนมีเยอะมาก ผมยกตัวอย่างคือผมเคยไปยื่นหนังสือให้กับพรรคประชาชนและยื่นให้กับพรรคเพื่อไทยพร้อมกันที่รัฐสภาผมว่ามีคลิปเก่าๆที่พี่น้องประชาชนที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ยเห็น หลังจากยื่นหนังสือเสร็จปรากฏว่า ผมสังเกตอาการท่าทีของพรรคสสพรรคประชาชน2คนที่ไปรับหนังสือจากผมเนี่ย เขาไม่ได้รู้จักผมเลย ไม่รู้จักไม่รู้ว่าเป็นใครเลยนะครับเอาง่ายเราก็ไม่ได้ดังถึงขนาดที่ทำให้เขารู้จักแต่ ผมก็มีข้อสงสัยว่าทำไมสสพรรคเพื่อไทยรู้จักผมสสพรรคเพื่อไทยบอกว่าลุงดิษหนูเป็นแฟนคลับลุงดิษนะ ลุงดิษมีประเด็นออกมาพูดเยอะเลยหนูติดตามอยู่นะหนูอย่าลืมนะหนูติดตามหนูลุงอยู่นะสสพรรคเพื่อไทยที่มารับหนังสือที่รัฐสภาจากผมกับสสพรรคประชาชนที่มารับหนังสือที่รัฐสภาจากผมสสพรรคเพื่อไทยซึ่งผมไม่ได้เชียร์นะ และผมก็ตำหนิหลายเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะ แต่ว่าเขารู้จักผมเขาเป็นแฟนคลับผมแต่สสของพรรคประชาชน2คนไม่รู้จักผม ถามว่าผมดังถึงขนาดทำให้เขารู้จักไหมไม่ใช่อันนี้ยอมรับด้วยว่าเราไม่ใช่ผู้ติดตามเราเพิ่งแสนกว่าคน แล้วก็สสเขาก็ไม่ได้รู้จักเราอันนี้เราเข้าใจแต่คราวนี้เราก็เลยมองว่าเฮ้ย ท้อไหมกับการที่ว่าเฮ้ยพรรคที่เราเชียร์เนี่ยเราก็แหกปากตลอดเลยทำไมเขาไม่รู้จักเราผมก็ไม่ท้อ เพราะว่าผมมีความเชื่ออย่างเดียวว่าวันนี้พรรคที่ดีที่สุดในประเทศไทยและเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบที่ดีของพรรคการเมืองอื่นๆคือพรรคประชาชน นะครับอันนี้ผมชื่นชมมากนะครับผมก็ไม่ได้น้อยอกน้อยใจเฮ้ยเขาทำไมไม่รู้จักเราตรงนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ดังขนาดนั้นอันนี้เราต้องยอมรับความจริงคราวนี้กลับมาที่คุณจอมคุณจอมเนี่ยเป็นบุคคลที่ต่อสู้เพื่อพรรคมาตลอดเป็นคนสุภาพเป็นคนมีความรู้พูดมีเหตุมีผล แต่คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าจุดอ่อนของคุณจอมคืออะไรมันจะใช่เรื่องเงินที่ยังไม่มีความพร้อมในเวลานี้หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าคุณจอมก็ประเมินเอาเองแต่ข้อเท็จจริงทั้งหมด ที่เป็นปัญหาทุกวันนี้ พรรคประชาชนเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจอมมีช่องทางติดต่อพรรคประชาชน โทรไปถามสิครับว่าเหตุผลที่ไม่ได้เพราะอะไร ผมจะได้ปรับปรุงผมจะได้แก้ไขเพราะผมมีความต้องการอยากเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ผม ลองถามกันสิครับช่องทางติดต่อผมเชื่อว่ามี และที่สำคัญพรรคประชาชนก็ควรจะตอบเหตุผลว่า สาเหตุที่ไม่คัดคุณจอมไปเป็นแคนดิเดตผู้สมัครสสพรรคประชาชนคืออะไร อันนี้ เราก็อยากฟังแฟนคลับก็อยากฟังพี่น้องอยากฟังไหม
มีคนถามจำนวนมากเลยครับว่าทำไมถึงไม่ผ่านสัมภาษณ์ MP 101 หลักสูตรของผู้สมัครสสพรรคประชาชน คำตอบคือไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะ เพราะว่าพรรคเองก็ยังไม่ได้ตอบกลับมาเราเองก็ไม่ได้ถามด้วยว่าทำไมเพราะผมไม่ได้สนใจว่าเพราะอะไร เพราะผมเชื่อมาตั้งแต่วันแรก จะบอกไงดีตั้งแต่วันสัมภาษณ์นั่นแหละ วันสัมภาษณ์ผมบอกกับพรรคว่า ผมไม่พร้อมทางการเงิน ผมจะได้เงินที่จะใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะประมาณปลายเดือนพฤศจิกาหรือว่าช่วงต้นเดือนธันวาอะไรประมาณนั้น ถ้าจะใช้ช่วงนี้เลยเนี่ยยังไม่พร้อม เนาะ ผมก็เลยเชื่อว่ายังไงผมก็ไม่น่าจะผ่านหรอก นั้นการที่ มีคนบอกว่าผมโพสต์เพราะผมน้อยใจผมไม่พอใจพรรคไม่เลย ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยไม่ได้มีความรู้สึก น้อยอกน้อยใจอะไรเลยเพราะว่าคนที่บอกพรรคว่า ไม่พร้อม ที่จะ เป็นผู้สมัครหรือว่าไม่พร้อมที่จะลงสมัครในช่วงนี้นะถ้าจะมีการเลือกตั้งใน 1-2 เดือนเนี้ย ผมยังไม่พร้อมก็คือผมเอง นะครับและมันก็คือความจริง เนาะนี่วันนี้คือวันที่31ตุลาคม ถ้าหากวันสัมภาษณ์คือ15ตุลาคมฉะนั้นช่วงเดือนตุลาหรือพฤศจิกาถ้าเกิดเลือกตั้งช่วงนี้ อันเนี้ยผมหาตังค์ไม่ทัน แล้ว เหตุผลอื่นล่ะ เหตุผลที่ไม่ผ่านผมไม่รู้อย่างที่บอกนะเนาะแต่ผมแค่คาดเดาเอาว่าน่าจะเพราะผมบอกกับพรรคว่าผมไม่พร้อมซึ่งผมไม่ได้ตำหนิพรรคเลยไม่ได้รู้สึกน้อยไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งสิ้นเพราะเราเป็นคนบอกด้วยตัวเอง ใช่ไหมครับถ้าพรรคจะไม่เลือกเราก็ไม่แปลกถ้าผมเป็นผู้สัมภาษณ์ผมก็ไม่น่าจะเลือก ผู้ถูกสัมภาษณ์ เราบอกว่าตัวเองไม่พร้อม ใช่ไหม จะพร้อมก็นู่นปลายเดือนพฤศจิกาหรือว่าต้นเดือนธันวา พรรคก็อาจจะไม่เลือกซึ่งไม่ได้ว่าอะไรเลยเนาะไม่ได้รู้สึกว่าผิดหวังหรืออะไรด้วยเพราะเราเป็นคนบอกพรรคอย่างนั้นเองเนาะ ทีนี้ คำตอบอื่นล่ะมีไหม ผมก็ตอบบางคนไปว่า น่าจะ อะไรนะ ผมใช้คำของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สมัครเหมือนกัน ไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำ อะไรประมาณนั้นแหละ จำคำตอบเป๊ะๆไม่ได้ ไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือเราเองเนี่ยไม่มีความพร้อมที่จะในเรื่องทางการเงินใช่ไหมพอเราไม่พร้อมเนี่ยแล้วเรา เข้ามาเป็นผู้สมัครใช่ไหม ไอ้เกณฑ์เนี่ยเกณฑ์คือเราจะต้องอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือจะต้องมีเงินทุนส่วนหนึ่งแหละที่จะต้องใช้ใช่ไหมครับ ฉะนั้น หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง คือเราต้องมีความพร้อมทางการเงินด้วย ฉะนั้นการไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือเกณฑ์เรื่องทางการเงินผมไม่น่าจะถึงอยู่แล้วเพราะผมบอกพรรคเองด้วยเนาะฉะนั้นผมก็เลย เชื่อเอาเองนะว่า น่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้แหละแต่เพราะเรื่องนี้จริงไหมไม่รู้ แล้ว พรรคเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ เพราะอะไรเพราะเราก็ไม่ได้คุยอะไรกับผู้สัมภาษณ์หลังจากนั้นหลังจากจบการสัมภาษณ์นะ และผมก็ไม่ได้สนใจที่จะต้องถามหาคำตอบอะไรด้วย เพราะผมโพสต์ก็แค่บอกเพื่อนๆผู้สนับสนุนเท่านั้นเองว่าผมไม่ผ่านนะฉะนั้น หลังจากนี้มันก็จะไม่มีการระดมทุนไม่มีการขอการสนับสนุนเราต้องบอกพวกเขา เพราะอะไรเพราะหลายคนต้องการสนับสนุนให้ผมลงสส และผมก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวถ้าผ่าน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเปิดรับบริจาคเดี๋ยวค่อยสนับสนุนหรือใดๆก็ค่อยว่ากันแต่ไม่ใช่ตอนนี้ต้องให้พรรคเคาะก่อนแต่เมื่อพรรคไม่เคาะ ไม่ว่าผมจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะ ผมเข้าใจว่าพรรคไม่เคาะ ฉะนั้นผมก็ต้องบอกเพื่อนๆผมบอกผู้สนับสนุนให้เขารู้ จะได้ไม่ต้องตั้งความหวัง แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากเลย คำตอบมีเท่านี้ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ก็น้อมรับทุกคำวิจารณ์นะ ขอบคุณทุกคนนะครับ